สวัสดีครับเพื่อนๆที่มีใจรักในพระสมเด็จวัดระฆังทุกท่านครับ วันนี้จะ มาศึกษาเรียนรู้กัน เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมนะครับ พุทธลักษณะโดยรวมของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ เมื่อมองในภาพรวมแล้วเนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ว่า ด้านบนของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย สังเกตนะฮะ นี่ครับจะมีความกว้างกว่าด้านล่างนะครับพื้นด้านล่างเห็นไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจึงมีลักษณะ ข้างบนเนี่ยจะบานออกเล็กน้อยนะครับส่วนข้างล่างจะสอบเข้าหา เส้นซุ้มนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปไม่ทุกพิมพ์ไม่ทุกองค์นะครับ แต่พุทธลักษณะโดยรวมแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ด้านบนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมเนี่ย จะกว้างส่วนด้านล่างจะสอบเข้าหาเส้นซุ้ม นะครับ ลักษณะเส้นซุ้มก็เป็นเส้นซุ้ม ลักษณะเป็นเส้นซุ้มผ่าหวายนะฮะก็เหมือนกับ พิมพ์ทรงทั่วๆไปของสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่จะแตกต่างกัน กับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับ แตกต่างอย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ เส้นกรอบบังคับแม่พิมพ์นะครับที่อยู่ทางด้านข้างเนี่ยนะครับของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมเนี่ย ด้านซ้ายมือเราหรือขวาองค์พระเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะการตัด นะครับการตัดลงมา จดเส้นซุ้มทางด้านล่างนะครับ อันนี้คล้ายกับของพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่เมื่อมาดูทางด้านขวานะครับจะเห็นได้ว่า นะครับด้านนี้ครับ ด้านซ้ายองค์พระหรือขวามือเราเนี่ยนะฮะจะแตกต่างกับพิมพ์ใหญ่ เนื่องจากพิมพ์ใหญ่เนี่ยกรอบบังคับแม่พิมพ์เขาเนี่ย จะตัดชิด เส้นซุ้มนะฮะ แล้วก็มาจดเส้นซุ้มบริเวณนี้นะฮะบริเวณแขนด้านซ้ายอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะแต่ถ้าพิมพ์ฐานแซมจะสังเกตเพื่อนๆจะสังเกตนะครับเห็นไหมฮะ จะตัด นะครับ จะตัดห่างเส้นซุ้มนะครับตัดห่างเส้นซุ้มนะครับ ลงมาชนจรด เส้นซุ้ม ที่มุมล่าง นะครับ นะฮะ แล้วลักษณะที่สังเกตอย่างไรว่าพิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆจดจำ ง่ายๆว่าอกร่อง หูยาน ฐานแซมนะครับ ที่ ในวงการเขาเรียกขานกันก็คืออกร่อง หูยานฐานแซม อกร่องอย่างไรนะครับบริเวณด้านอกขององค์พระจะมีร่องตรงกลางบริเวณนี้นะครับ ร่องตรงกลางก็คือเป็นร่องสังคติตรงกลางตรงนี้นะฮะ หูยานก็คือพระกันของพระเนี่ยนะฮะ จะย้อยลงมาจดเกือบถึงบ่าขององค์พระนะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตว่าหูหรือพระกัน นะครับด้านซ้ายองค์พระหรือฝามือเราเนี่ย ค่อนข้างจะทิ้งตัวลงมาตรงๆนะครับทิ้งตัวลงมาตรงๆในขณะที่พระกันด้านขวาองค์พระหรือซ้ายมือเราเนี่ย นะครับจะเฉียง จะไม่ตรงนะจะเฉียงเห็นไหมฮะ จะเฉียงเข้านะครับ จะเฉียงเข้ามา ลักษณะนี้นะครับ ถ้าจากด้านล่างขึ้นข้างบนก็จะเฉียงขึ้นทางด้านบนเฉียงขึ้นไปนะครับจะเฉียงนะฮะเฉียงขึ้นไป แต่ทางด้านนี้จะทิ้งตรงนะครับ แล้วลักษณะของพระเกศนะครับของพิมพ์ฐานแซมเนี่ยจะค่อนข้างยาวกว่าพิมพ์ใหญ่ นะครับ ยาวกว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์เกศโบตูม พิมพ์ปกโพนะฮะ จะยาวนะครับ ส่วนพระพักนะครับพระพักเนี่ยคางจะเสี้ยมนะครับคางเสี้ยม คางจะเสี้ยมนะครับ คือคางแหลมนั่นเองนะครับและพระพักจะเรียวนะฮะเรียว เล็กกว่าของพิมพ์ใหญ่ นะครับ เล็กเรียวคางเสี้ยมนะครับคางสอบ นะครับหูยานนะครับ หูนี่ติดชัดเจนนะครับ จะไม่เหมือนของพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นี่หูด้าน ทางด้านขวามือเราหรือซ้ายของพระเนี่ยจะติดลางๆนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะแทบจะไม่เห็นเลยแต่ของพิมพ์ฐานแซมเนี่ยจะเห็นชัดนะครับเห็นชัดกว่า ครับ ลงมาถึงพระอุระที่บอกว่าที่ได้กล่าวไปแล้วว่าจะมีลักษณะเป็นร่องตรงนี้นะครับเป็นร่อง จะต้องมีนะครับพิมพ์ฐานแซมทุกองค์จะต้องมีร่องตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณ ตรงอกในบริเวณนี้นะครับ ตั้งแต่เหนือพระนาภีขึ้นไปจนถึงพระอุระตรงนี้นะครับจะมีร่อง นะครับ ส่วนลักษณะวงแขนนะครับ วงแขนของ พิมพ์ฐานแซมนะครับ ท่อนแขนด้านบนน่ะจะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งสองข้างนะครับทั้งแขน ซ้ายและแขนขวานะครับพระพาหารเนี่ยนะครับ จะกางออกนะฮะ จะไม่ทิ้งตรงลงมานะครับจะไม่ทิ้งตรงลงมาเหมือนพิมพ์ใหญ่นะฮะเห็นไหมฮะ จะกางออกทางด้านข้างเล็กน้อยนะครับค่อนข้างเกือบกลมเลยนะฮะเห็นไหมการวาดแขนนี่เกือบกลมเลยนะฮะ นะครับวาดแขนออกทางด้านข้างแล้วถึงได้งอนะครับ แขนท่อนล่างจะงอเข้ามา เห็นไหมครับสังเกตนะครับ เนี่ยด้านขวาก็เหมือนกันเห็นไหมจะต้องกางออกนะครับจะไม่ทิ้งดิ่งลงมาตรงๆนะฮะ นะครับฐานแซมทุกองค์ทุกพิมพ์นะฮะจะไม่ทิ้งดิ่งลงมาตรงๆนะครับจะต้องเฉียงออกนะครับเฉียงออกทางด้านข้าง นะครับส่วนแขนท่อนล่างนี่ จะวนเข้ามาประสานกัน มือจะมาประสานกันประกรณ์ตรงนี้นะครับ แล้วแขนท่อนล่างเนี่ยจะมีลักษณะเล็กกว่าท่อนบนนะฮะ แขนท่อนล่างเนี่ยจะไม่ใหญ่เสมอแขนท่อนบนนะครับแขนท่อนล่างเนี่ยทั้งซ้ายและขวานะครับต้องเล็กกว่านะครับ ต้องเล็กกว่า แขนท่อนบน นะครับ โดยเฉพาะข้อศอกเนี่ยนะครับข้อศอกเนี่ยนะฮะทั้งสองข้างเนี่ยนะฮะ นี่ครับ ในแม่พิมพ์นี่ติดจะแทบจะไม่ชัดเลยนะครับ เห็นเป็นกิ่วเลยนะครับเป็นกิ่วลางๆเลยนะครับตรงบริเวณท่อนแขนตรงบริเวณข้อศอก นะครับ ส่วนความตื้นลึกของซอกแขนนะครับ คล้ายกับของพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันก็คือ ร่องทางด้านเลี้ยนนะฮะทางด้านขวามือเราถึงซ้ายองค์พระเนี่ยซอกรักแร้ตรงนี้นะฮะ จะลึกกว่าด้านขวานะครับลึกกว่าด้านขวานะครับ แต่ถ้าของพิมพ์ใหญ่เนี่ยซอกรักแร้ตรงนี้เขาจะสูงกว่าด้านนี้ เห็นไหมครับ แต่ของพิมพ์ฐานแซมไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับ ความสูงเนี่ยของด้านขวาเนี่ยจะสูงกว่าด้วยซ้ำเห็นไหมครับ นะครับซอกเนี่ยเห็นไหม ซอกนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ซอกนี้ต้องสูงกว่าซอกนี้ครับซอกรักแร้นะครับ แล้วของพิมพ์ใหญ่เนี่ยตรงนี้จะเล็ก นะครับ เล็กบางนะครับหรือติดตื้นกว่าด้านนี้ แต่พิมพ์ฐานแซมเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาจะกิ่วเล็ก นะครับกิ่วเล็กคอดพอๆกัน แต่ทางด้านขวามือเราหรือซ้ายของพระเนี่ยรักแร้เนี่ยจะต่ำกว่าทางด้านขวา นะครับ แล้วลักษณะการนั่งขัดสมาธินะครับเป็นขัดสมาธิเพชรนะครับไม่ใช่ขัดสมาธิราบนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เรียกขัดสมาธิเพชรนะครับเท่าราบนี่คือ จะเหมือนพิมพ์ใหญ่ถ้าขัดสมาธิราบเนี่ยจะเหมือนพิมพ์ใหญ่ก็คือหน้าแข้งเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยจะอยู่ทางด้านหน้า เห็นไหมครับแต่ลักษณะของการแกะแม่พิมพ์ลักษณะแบบนี้คือขาเนี่ยเขานั่งไขว้นะฮะนั่งไขว้ นะครับ เนี่ยนะฮะแบบขัดสมาธิเพชร นะครับ จะสังเกตให้ง่ายๆนะครับหน้าตักของพิมพ์ฐานแซมเนี่ย จะไม่เหมือนกับพิมพ์ทรงอื่นๆนะครับให้เพื่อนๆจดจำบริเวณหน้าตักตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ นะครับเท้าขวาจะอยู่ หน้าแข้งขวาเนี่ยนะครับจะเห็นเด่นชัดเลยนะฮะหน้าแข้งขวาเนี่ยจะอยู่เหนือนะครับหน้าแข้งซ้ายขององค์พระเห็นไหม แต่หน้าแข้งซ้ายขององค์พระเนี่ยนะครับจะเห็นลางๆเข้าไปสอดเข้าไปข้างใต้นี้นะครับ นะครับ ซึ่งมีลักษณะแบบขัดเพชรนะครับขัดสมาธิเพชร เส้นแซมนะครับทำไมถึงเรียกว่าพิมพ์ฐานแซม เกิดจากตรงนี้แหละครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ฐานที่ติดบริเวณลางๆบริเวณเหนือฐานชั้นบนนี่แหละครับที่เรียกว่าฐานแซม นะครับติดบริเวณเหนือฐานชั้นบนนะครับฐานชั้นแรกก็คือฐานเนี่ยครับฐานชั้นแรกจะมีเส้นแซมอยู่2เส้นคือ ด้านบนและด้านล่างเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าฐานแซม นะครับคือเส้นบางๆลางๆตรงนี้นะฮะที่อยู่เหนือฐานชั้นที่1และใต้ชั้นที่1นะครับมี2เส้นนะครับ ซึ่งลักษณะการติดเนี่ยต้องติดแบบไม่จงใจให้ติดหรือติดแบบชัดเจนมากนะครับถ้าติดแบบชัดเจนมากเนี่ยน่าจะเป็นการแกะพิมพ์ใหม่ นะครับ การติดเนี่ยติดลางๆนะครับโดยเฉพาะเส้นที่ใต้ฐานชั้นที่1เนี่ยฮะลางมากเลยนะครับติดแบบเลือนลางมากนะครับไม่คมชัดมากแต่เส้นแซมเส้นบนเนี่ยจะติดชัดกว่า ติดชัดมากกว่านะครับ แต่เมื่อพระเนี่ยใช้ไปศึกแล้วเนี่ยนะฮะ เส้นพวกนี้ก็ยังเห็นนะฮะต้องเห็นอยู่ นะครับต้องเห็น นะครับเห็นลางๆนะครับ ส่วนฐานชั้นที่2ก็คือฐานเนี่ยเรียกว่าฐานขาสิงเนี่ย นะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะของฐานความงอนของขาสิงเนี่ยจะ ไม่เด่นชัดนะครับ จะบางไม่เด่นชัดเหมือนพิมพ์ใหญ่นะฮะจะมีลักษณะเรียวเล็กและบาง ปลายเชิดขึ้นไปทั้งซ้ายและขวา ปลายเชิดขึ้นไปเหมือนหัวเรืออย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ แต่คมขวานเนี่ย จะไม่ลึกไม่คมเหมือนพิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์เกศบัวตูมนะครับจะเห็นไหมฮะ ก็คือร่องบริเวณเนี้ยจะตื้น และแคบเห็นไหมฮะตื้นและแคบ นะครับ เห็นไหมครับจะไม่กว้างเหมือนพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เกศบัวตูมนะฮะจะเล็ก จะแคบนะครับ จะตื้น ครับส่วนฐานชั้นล่าง ที่เรียกว่าฐานหมอนเนี่ยนะครับ เห็นไหมถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ย เขาจะเฉียงทางด้านนี้นะครับมุมทางด้านขวามือของพระหรือซ้ายมือเราเนี่ยจะเฉียง นะครับพิมพ์ฐานแซมนี่ก็เฉียงนะเห็นไหมฮะแต่เฉียงแต่ไม่ติดฮะไม่ติดเส้นซุ้มนะครับถ้าผิดเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเฉียง มุมเนี่ยจะเฉียงเกือบติดเส้นซุ้มเลยนะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ถ้าพิมพ์ฐานแซมเนี่ยจะมีช่องว่างเห็นไหมฮะ ช่องว่าง ห่างกว่าพิมพ์ใหญ่ นะครับเมื่อมาดูด้านนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมฮะเขาจะตัดเฉียงถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยค่อนข้างตรงเลยนะฮะจะเกือบเนี่ยหัวฐานชั้นเนี้ย ขวามือเราหรือซ้ายองค์พระเนี่ยหัวฐานชั้นล่างเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะแทบจะตัดตรงนะเฉียงเล็กน้อยแต่ของพิมพ์ฐานแซมเนี่ยจะเฉียงได้เห็นเด่นชัดเลยนะครับเฉียง เข้ามุมฮะเฉียงเข้ามุมเกือบติดเส้นซุ้ม นะครับเกือบติดเส้นซุ้ม นะครับบริเวณมุมเนี้ย เห็นไหมฮะจะมีช่องว่าง ที่แคบนะครับเหลือน้อยกว่าด้านนี้ เห็นไหมครับ นี่นะครับขวามือเราหรือสายองค์พระเนี่ยนะครับ มุมของฐานชั้นล่างเนี่ยเกือบชิดเส้นซุ้มนะครับ ในขณะที่ทางด้านซ้ายมือเราหรือขวาองค์พระเนี่ยจะมีพื้นที่ห่าง นะครับ และลักษณะที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งของพิมพ์ฐานแซมนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ บริเวณด้านนี้ของเส้นซุ้ม นะครับทางด้านซ้าย พระเศียรขององค์พระเนี่ยครับหรือขวามือเราตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีลักษณะเล็กนะครับเล็กกว่าบริเวณทางด้านขวามือองค์พระนะครับ เล็กแล้วก็จะมีรอยเว้านะครับ ตรงนี้ฮะจะมีรอยหยักรอยเว้ารอยหยักรอยเว้าปลิ้นเข้าไปเล็กน้อยนะครับ นี่ครับพิมพ์อื่นก็เหมือนกันนะฮะสังเกตเห็นนะครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับเล็กแคบและเว้า และตื้นกว่าฝั่งนี้ ครับจะคล้ายๆพิมพ์ใหญ่เหมือนกันฮะถ้าพิมพ์ใหญ่ก็ด้านนี้จะตื้นกว่า นะครับแม่พิมพ์จะตื้นและเล็กกว่าด้านนี้เหมือนกันถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะคล้ายๆกัน นะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยบริเวณนี้เขาจะตัดตรงฮะจะวิ่ง แล้วตัดตรงแต่ของพิมพ์ฐานแซมเนี่ยจะโค้งงอนะครับโค้งงอนะครับเป็นรูปตัวยูเกือบเท่ากันนะฮะเกือบสมมาตรความสมมาตรของเส้นซุ้มทางด้านบนเนี่ยของพิมพ์ฐานแซมเนี่ย จะสม่ำเสมอเลยเห็นไหมฮะ แต่ในขณะที่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับถ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ยตรงนี้จะแป้วฮะจะแป้วลงมา จะไม่โค้งเป็นรูปตัวยูแบบสมมาตรแบบของพิมพ์ฐานแซมนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ตรงนี้จะต้องแป้วลงมานะครับยุบลงมาก็คือยุบเข้ามาหาองค์พระเล็กน้อยนะครับจะแป้วตรงนี้จะแป้วเล็กน้อย นะครับ แล้วสังเกตอย่างไรว่า เป็นพระแท้นะครับเมื่อเราดูพิมพ์ทรงอย่างนี้แล้วว่าถูกต้องแล้วหกร่องหูยานฐานแซมเนี่ยนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยของทำเลียนแบบเขาทำได้หมดนะครับเพื่อนๆทำได้หมดฮะทั้งพิมพ์ทรงอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ สิ่งที่เป็นธรรมชาติหรือความเป็นธรรมชาติของพระแท้เนี่ย เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะฮะ พวกฝ้าขาวๆเนี่ยนะฮะเนี่ยครับ ที่เป็นปฏิกิริยาเนี่ยนะฮะปฏิกิริยาของปูนเนี่ย ของปูนเก่าเนี่ยนะครับของน้ำปูนเนี่ยนะครับ จะขึ้นเป็นฝ้าจับขาวๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ ถ้าเมื่อโดนเหงื่อหรือโดนสัมผัสจากเหงื่อเนี่ย จะขึ้นเป็นมันสวยเลยก็ขึ้นเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าเราจุดที่เราสัมผัสด้วยมือเนี่ยหรือโดนมือเนี่ยเขาจะขึ้นเห็นเนื้อพระอย่างสวยชัดอย่างนี้เลย นะครับบริเวณที่เป็นฝ้านี่เหมือนกันนะฝ้าขาวๆที่กระจายฟุ้งอยู่เนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ถ้าพระแท้สมเด็จแท้นะเด็จวัดระฆังเนี่ยเพื่อนๆสังเกตฮะจะมีฝ้าขาวๆขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ขึ้นบางๆนะครับไม่หนานะครับ ไม่หนา นะครับไม่ใช่คราบกรุนะครับเป็นฝ้าลักษณะที่เป็นปฏิกิริยาของ พื้นผิวของพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะ ซึ่งไม่ใช่คราบแป้งโรยพิมพ์นะครับเพื่อนๆถ้าคราบแป้งโรยพิมพ์เนี่ยคงไม่อยู่ให้เราเห็นแล้วครับ150 กว่าปีเนี่ยนะครับ แล้วคราบเหล่านี้นะครับเพื่อนๆลองเอาน้ำนะครับเอาน้ำชุบสำลีแล้วลองเช็ดหรือใช้เหงื่อ จากมือเราเนี่ยไปลองสัมผัสดูนะจะฉ่ำฮะ จากเงาเนี่ยจะขึ้นเป็นฉ่ำเลยนะฮะ ฉ่ำแล้วเห็นเนื้อ เนื้อใสมากฉ่ำนะครับขึ้นเป็นมันเลย หลังจากพอเหงื่อเราแห้งนะครับหรือน้ำที่เราชุบสำลีแล้วไปแตะๆนี่แห้งเนี่ย คราบเหล่านี้จะกลับมาอีกครับ คราบฝ้าขาวๆเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะครับจะกลับมาอีกแน่นอนครับ ครับไม่เชื่อเพื่อนๆที่มีพระแท้ๆลองไปทำดูได้ไม่ใช่คราบแป้งโรยพิมพ์นะครับ คราบแป้งโรยพิมพ์ไม่อยู่ให้เราเห็นแน่นอนครับ150 155 ปีมาแล้วเนี่ย นะครับ แค่โดนเหงื่อโดนน้ำโดนก็ไม่เหลือแล้วครับโดนจับโดนสัมผัสเนี่ยคราบแป้งโรยพิมพ์ไม่อยู่แน่นอนครับ นี่ไม่ใช่คราบแป้งโรยพิมพ์นะฮะยืนยัน นะครับเป็นปฏิกิริยาของน้ำปูนน่ะของน้ำปูน นะครับที่ว่าเป็นปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับทำปฏิกิริยากัน กับอากาศ นะครับ ซึ่งเขาจะผุดขึ้นมาจากพื้นผิวองค์พระเนี่ยนะฮะผุดขึ้นมาจากพื้นผิวองค์พระ นะครับ ไม่ว่าจะถูกเหงื่อถูกน้ำนะครับ ก็จะฉ่ำนะโดนเฉพาะโดนเหงื่อของโดนเหงื่อเนี่ยจะฉ่ำมากเลยฉ่ำใส นะครับขึ้นเป็นเงาเลยนะครับ พอหลังจากเหงื่อเราแห้งนะครับคราบพวกนี้จะกลับมาอีกฮะ นะครับ การที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองวิธีการดูนะฮะ เส้นซุ้มเนี่ยเขาจะไม่เสมอกันนะครับเส้นซุ้มพระสมเด็จวัดระฆังนะครับทุกองค์นะฮะทุกพิมพ์ด้วยนะครับจะไม่ใหญ่เสมอกันนะครับเท่าเสมอกันนะนั่นนะคือพระที่ทำยุคหลังๆแน่นอนนะฮะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาแกะด้วยมือครับแกะด้วยมือ เพราะฉะนั้น handmade เนี่ย ความเสมอความเท่าเทียมกันหมดเนี่ยของเส้นซุ้มพวกเนี้ย นะครับ จะไม่เท่ากันฮะจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างมีตื้นมีหนามีบางนะครับมีเว้า นะครับความเป็นธรรมชาติของเขา นะครับ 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 ส่วนลักษณะของการ ดูพวกรูพรุนนะครับหรือมวลสารเนี่ยนะครับ มีคล้ายๆกันเหมือนกับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เหมือนกัน นะครับ มีให้เห็นเหมือนกันนะครับมวลสารนะครับไม่แตกต่าง นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาต เรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ